สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสุกี้พามาดูที่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตรงนี้ 5 ไร่กว่านะคะ ตรงข้ามกับโรงละครแห่งชาติสุพรรณบุรีนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นวิไลนาฏศิลป์นะคะโรงละครแห่งชาติ หอสมุดแห่งชาตินะคะ สุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็ข้างกับ มาด้านข้างนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นที่แปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับเมืองสุพรรณบุรีมาก ๆเลยนะคะ แต่ว่าเดิมเนี่ยคือที่ตรงนี้ถมแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีต้นไม้ขึ้นสูงอยู่นะคะ แต่ว่าถมกว่าถนนนะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปข้างในนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เราก็จะมีโฉนดให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือถนนนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะคะ นี่นะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นศูนย์ราชการของอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตรงนี้ห่างเมืองประมาณ เห็นไหมคะ ตรงยอดตรงนู้นก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ด้านในสีฟ้านู้นนะคะ ก็ประมาณ 1 กิโลเมตรนิดๆนะคะ จากศูนย์ราชการนะคะ ถนนตรงนี้นะคะ สามารถที่จะทำธุรกิจหรือว่าปลูกบ้านจัดสรรได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของที่ถมที่ไว้สูงแล้ว แต่ว่าตอนนี้ต้นกระถินมันขึ้นสูงนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่สุกี้ได้นะคะที่ 098-889-1996 นะคะ อันนี้เราให้ดูสถานที่จริง แต่ไม่ใช่แปลงนี้นะ เดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูไกลๆนี่ค่ะ นั่นนะคะ แล้วก็ยาวเข้าไปข้างในนะคะ ไม่ใช่แปลงนี้นะคะ เป็นแปลงที่มีต้นไม้สูงๆนะคะ แต่ว่าเขาถมแล้วนะคะ ก็คือแค่นำรถมาปรับภูมิทัศน์นะคะ สามารถก่อสร้างได้เลยนะคะ ถมสูงเหนือกว่าถนนนะคะ อันนี้ราคาก็ไม่แพงค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ